بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็ขอ ชุกรกับพระอัลลอฮฺตะอาลานะครับที่เราได้มาร่วมกันในการทำการละหมาดเป็นญะมาอะห์นะครับ ต้อง ชุกรต้องขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาที่ให้เราได้ มีสุขภาพที่ยังแข็งแรงอยู่นะครับยัง เคลื่อนไหวไปไหนมาไหนได้ทำกิจกรรมได้นะครับ เป็นสิ่งที่ หลายๆคนนั้น บางคนอาจจะ มีอุปสรรคอยู่บ้างนะครับในเรื่องสุขภาพนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับเวลาอายุมากขึ้นนะแต่ละคนก็จะต้องพบกับการทดสอบนะครับโรคภัยไข้เจ็บเป็นเรื่องปกติธรรมดานี้นะครับแต่ขอให้เราได้ระลึกเอาไว้นะครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้น กับเรานั้นนั่นแหละคือการทดสอบจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีกับเรานะเราก็ต้องขอบคุณ ต้อง ชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องที่ทำให้เราต้องเจ็บปวดต้องเดือดร้อนต้อง ทนทุกข์ทรมานนะครับเราก็จะต้อง อดทนสบัรนะครับแล้วก็ขอ ความช่วยเหลือจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอความเมตตาจากพระองค์นะครับเพราะความเป็นจริงเรานั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและยังพระองค์เท่านั้นที่เรานั้นจะต้องกลับคืนไปนะครับเมื่อถึงเวลาถึงกำหนดของเราแล้วซึ่งไม่มีใครรู้ครับแต่พระองค์อัลลอฮฺตะอาลานั้นทรงรู้เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือเตรียมตัวเราให้พร้อมอยู่ตลอดเวลานั่นเอง พี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานนะครับ ถึงเรื่องช่องทางโอกาสที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะช่วยให้เรานั้นพ้นจากการถูกอาซาบถูกลงโทษนะครับนอกเหนือจากการทำความดีนอกเหนือจากการทำ อิบาดะห์ต่างๆแล้วเนี่ยอัลลอฮฺบอกเรานะครับว่า ในซูเราะห์อัสซอฟนะครับอายะห์ที่10นะครับอัลลอฮฺบอกว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานูฮัลอะดุลุกุมอะลาติญาเราะตินตุนญีกุมมินอาซาบินอาลีม นะครับ อัลลอฮฺบอกว่าโอ้บรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ยนะข้าจะชี้แนะแนวทางแก่พวกเจ้าเอาไหมนะถึงการค้าที่ช่วยพวกเจ้านั้นนะพ้นจากการลงโทษอันเจ็บปวดนะครับอายะนี้เราก็คงเคยได้ยินบ่อยๆนะครับแต่เป็น อายะกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกให้บรรดามุมินบรรดาผู้ศรัทธานั้นได้เชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจนะครับว่าสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสนอให้เนี่ยนะครับต้องเป็นสิ่งที่ดีกับเราอย่างแน่นอนนะครับ อัลลอฮฺเปรียบเสมือนการค้าเลยบอกว่าการค้าที่จะช่วยพวกเจ้าเนี่ยพ้นจากการลงโทษอันเจ็บปวด นะครับ ที่ว่านี้คืออะไรอัลลอฮ์บอกต่อไปในอายะห์11นะครับว่าตุมินูนบิลลาฮิวะรอซูลิฮินะนั่นคือพวกเจ้านั้นจะต้องศรัทธาต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์นะศรัทธาตรงนี้ก็อย่างที่เคยได้ บอกมากันมาแล้วนะครับว่าเราจะต้องปฏิบัติด้วย ศรัทธาเนี่ยไม่ใช่แค่คำพูดอย่างเดียวนะต้องแสดงออกถึงพร้อมถึงการปฏิบัติ หมายความว่าอะไรหมายความว่าสิ่งอะไรที่เป็นข้อใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งใดที่เป็นสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราจะต้อง เร่งรีบในการลงมือปฏิบัติ นะลงมือกระทำนะเรื่องละหมาดเนี่ยเราเห็นกันอยู่นะครับเรื่องอื่นด้วยนะครับเรื่องการบริจาคนะเรื่องการ อ่านอัลกุรอาน การถือศีลอดการทำความดีต่างๆในหลายๆอย่างนะเราสามารถที่จะทำได้ นั่นแหละเป็นความหมายของคำว่าศรัทธาหรืออีหม่านนั่นเองนะครับ อัลลอฮ์บอก คือพวกเจ้านั้นจะต้องศรัทธาต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์นะศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้วก็ศรัทธาต่อรอซูลด้วย นะครับ เป็นสิ่งที่ เป็นเงื่อนไขที่ให้เราได้ปฏิบัตินะครับถ้าเรา จะต้องการที่จะได้รับนะได้รับ สิ่งตอบแทนตรงนี้นะครับอัลลอฮ์บอกว่าให้เรานั้นศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้วก็รอซูลของพระองค์นะครับและเงื่อนไขต่อไปคืออะไรนะครับวะตุญาฮิดูนะฟีซะบิลิลลาฮิบิอามาลิกุมวะอัมฟุซิกุมนะครับและจะต้องต่อสู้ดิ้นรนในทางของอัลลอฮ์ด้วยทรัพย์สินของพวกเจ้าและชีวิตของพวกเจ้า การต่อสู้ตรงนี้นะครับคือการทำญิฮาด การญิฮาดตรงนี้นะครับไม่ได้หมายความว่าแค่เข้าไปทำสงครามศาสนาเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลาอย่างเดียวนะครับ เป็นการที่เราจะต้องต่อสู้กับนัฟสูของเราเองด้วย นะในจิตใจของเราในหัวใจของเราเนี่ยนะเราจะต้องต่อสู้ตรงดิ้นรนนะ ชัยฏอนเนี่ยมันอยู่กับเราตลอดมันทำงาน24ชั่วโมง นะครับมันก็พยายาม ขัดขวางเราไม่ให้ทำความดี นะชักจูงเราออกไปทำความชั่วนะหน้าที่ของมันนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องต่อสู้กับนัฟสูของเราต่อสู้กับชัยฏอนที่มันคอยกระซิบกระซาบนะดึงเราไว้ไม่ให้ลุกขึ้นจากที่นอน เพื่อมาทำละหมาด ที่มัสยิดนะ ดึงเราไว้ไม่ให้กระทำความดีไม่ให้บริจาคนะครับไม่ให้เสียสละในทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ให้มาช่วยงานศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะมันพยายามทุกสิ่งทุกอย่าง นะอันนี้แหละคือเป็นงานของชัยฏอนว่าเราจะต้องต่อสู้ดิ้นรนนะครับ ด้วย ทรัพย์สินของพวกเจ้านะถ้าเรามีทรัพย์สินเนี่ยในเรื่องของการบริจาคเราช่วยไปนะจะมากหรือจะน้อยตามความสามารถของเราแต่อย่าได้หยุด นะ ชัยฏอนมันก็จะขู่ให้เราว่าเฮ้ยอย่าบริจาคเลยเดี๋ยวจะหมดเดี๋ยวจะไม่มีเดี๋ยวจะจนเดี๋ยวจะลำบากมันจะพยายามเสนอตรงนี้มานะให้เก็บกักเอาไว้อย่าเพิ่งบริจาคนะคนอื่นก็ให้กันแล้วเราไม่ต้องให้มันจะคิดอย่างนี้ นะครับอันนี้เลยคือการกระซิบกระซาบของชัยฏอน นะครับมันก็จะพยายามให้เราเนี่ย หวงทรัพย์ ซะกาตเหรอยังไม่ต้องจ่ายเอาไว้ก่อนชะลอไว้ก่อน เดี๋ยวให้มีมากกว่านี้ค่อยจ่าย นะ ทั้งที่เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องจ่ายนะทุกๆการบริจาคออกไปเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะจดบันทึกให้เรานะและพระองค์จะให้กลับคืนมานะ ให้กลับคืนมา มากกว่าที่เรานั้นจ่ายออกไปซะอีกนะครับ ให้เราต่อสู้ที่หนทางของเราด้วยทรัพย์สินของพวกเจ้าและก็ชีวิตของพวกเจ้าชีวิตด้วยนะครับถ้าเราไม่มีทรัพย์นะเรามีความรู้เอาความรู้เราเนี่ยเข้าไปช่วย ถ้าเรา ความรู้ก็ไม่มีทรัพย์ก็ไม่มีเอาพละกำลังเราแรงกายเราที่เรามีอยู่เนี่ยเข้าไปช่วยนะแล้วแต่ความสามารถที่เราสามารถจะกระทำได้นะเพราะในหัวใจของเรานะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้นะขอให้เราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความอิคลาสนะครับอย่าได้นิ่งดูดายนะอย่าได้เมินเฉยกับงานศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง นะครับ อัลลอฮฺบอกซาลิกะ อัลลอฮฺบอกซาลิกุมคอรุลละกุมอินกุนตุมตะอะละมูนนั่นเป็นการดียิ่งสำหรับพวกเจ้าหากพวกเจ้ารู้นะครับ รู้อะไรอ่ะรู้ถึงการตอบแทนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนให้นะเป็นการดียิ่งเลยถ้าเราเชื่อมั่นศรัทธาต่ออัลลอฮ์เราอิมานต่ออัลลอฮ์อิมานต่อรอซูลแล้วเราก็ปฏิบัติด้วยนะมันต้องถึงพร้อมทั้งการปฏิบัติด้วยนั่นเองนะครับ และ การบริจาคการเสียสละนะทรัพย์สินและก็ชีวิตในทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นแหละครับเงื่อนไขของการที่จะได้รับประโยชน์ตรงนี้ที่อัลลอฮ์ตะอาลาน่าจะตอบแทนให้ว่าอัลลอฮ์เปรียบเหมือนการค้า นะที่จะทำให้พวกเจ้านั้นพ้นจากการลงโทษอันเจ็บปวดปกติการทำการค้าเนี่ยมันก็จะมีกำไรนะ มีขาดทุนนะแต่การค้าตรงนี้เนี่ยมีแต่กำไรอย่างเดียวและกำไรที่ว่านี้ไม่ได้ได้กลับมาเป็นตัวเงินนะได้กลับมาคือเราจะพ้นจากการลงโทษ อันเจ็บปวดในวันอาคิเราะห์นั่นเองนะครับอัลลอฮ์ตอบไว้บอกต่อไปนะครับในอายะห์ที่12นะครับว่ายักฟิรละกุมซุนูบะกุมวะยุดคิลกุมญันนาตินตัจรีมินตะฮติฮัลอันฮารนะพระองค์จะทรงอภัยให้แก่พวกเจ้าซึ่งการทำบาปของพวกเจ้า นะอัลลอฮ์ตะอาลาจะอภัยให้นะในบาปกรรมในความผิดที่เราได้เคยกระทำเอาไว้ในอดีตที่ผ่านมานะเรารู้นะครับว่าเราผ่านอะไรมาบ้างตรงนี้นะครับหน้าที่ของเราคือการเตาบะห์นะครับการขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็การทำตามที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแนะนำนะครับคือศรัทธาต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่อรอซูลศรัทธาจริงๆนะครับไม่ใช่ศรัทธาแต่ลมปากอย่างเดียว นะบอกว่าอีมานบอกว่าศรัทธาแต่ว่า ได้เวลาแล้วยังนอนอยู่บนที่นอนแล้วไม่ยอมลุกขึ้นมานะเพื่อทำการสุญูดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราน่าจะต้องปรับปรุงแก้ไขกันนะในหลายๆคนที่ยังไม่สามารถที่จะกระทำได้นะครับอย่าลืมว่าเราเนี่ยนะมาอยู่ในดุนยานี่แค่ชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเองเมื่อถึงเวลานั้นเราจะต้องกลับไปแล้วก็กลับไปรับการสอบสวนตรงนี้ไปตอบคำถามต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่บอกว่าศรัทธาที่บอกว่าอีหม่านนั้นนะได้ทำอะไรบ้าง นะครับได้ทำอะไรบ้างหรือศรัทธาแต่ปากนะแล้วก็นอนอยู่เฉยๆนะไม่ได้ทำอะไรดูทีวีดูรายการที่ชอบอย่างเดียวนะครับแต่ไม่ได้สนใจในเรื่องราวของคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ต้องปฏิบัตินั่นเอง อัลลอฮ์บอกพระองค์จะอภัยโทษแก่พวกเจ้าซึ่งการทำบาปของพวกเจ้า นะครับและจะทรงให้พระเจ้านั้นเข้าไปในสวนสวรรค์อันหลากหลายมีลำน้ำไหลสายไหลผ่านณเบื้องล่างของสวนสวรรค์นั้น นะครับ ว่ามาซากินตัยบะฟีญะนะติอาดนินซาลิกัลฟาวซุลอาซีมนะครับอัลลอฮ์บอกจะ ทรงให้พวกเจ้าเข้าไปในสวนสวรรค์อันหลากหลาย ที่พระองค์ได้เตรียมไว้ให้แล้วก็ในสวรรค์ก็จะมีลำน้ำไหลสายเนี่ยไหลผ่านในเบื้องล่างของสวนสวรรค์นั้น นะ ข้างล่างเนี่ยมีลำน้ำไหลสายไหลผ่านนะเราอาจจะจินตนาการได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่นั้นยังไม่ใช่นะ สิ่งที่ใช่เนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาเตรียมไว้ซึ่งตาเรามองไม่เห็นหูไม่เคยได้ยินแล้วก็ประสาทเราไม่เคยสัมผัสถึงนะครับแต่เป็นสิ่งที่เราจะต้องพอใจนะที่เราจัดไว้ให้แล้วนะตรงนี้นะครับอัลลอฮ์บอกและที่พำนักอันบรมสุขในสวนสวรรค์อันหลากหลายอันสถาพรนะซาลิกัลฟาวซุลอาซีมนั่นคือชัยชนะอันใหญ่หลวง นะชัยชนะที่อัลลอฮ์เตรียมไว้ให้กับบรรดาผู้ที่ศรัทธานะแล้วก็ แสดงออกถึงความศรัทธาด้วยกับการปฏิบัติ คู่กันนะครับศรัทธาแล้วก็กระทำความดีทำตามสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับไม่ได้ทำตามอารมณ์หรือไม่ได้ทำตาม บุคคลในอดีตที่ได้กระทำเอาไว้ซึ่งหลายๆอย่างก็ไม่มีแบบอย่างมาจากรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับที่เราน่าจะต้องให้น้ำหนักด้วยเพราะฉะนั้นศึกษาให้เข้าใจนะครับแล้วก็ปฏิบัติให้ถูกถ้าเรายังปฏิบัติไม่ถูกต้องตามสุนนะของท่านรอซูลในทุกเรื่องนะครับเราก็ปรับเราก็แก้ไขให้ถูกต้องนั่นเอง พี่น้องครับอันนี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่าแล้วก็เป็นสิ่งที่อยากให้พวกเราทั้งหลายนั้นให้น้ำหนักให้มากๆกับ วันเวลาที่มันผ่านไปกับวิถีชีวิตที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับว่าเราปรับวิถีชีวิตเราสอดคล้องกับคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วหรือไม่นั่นเอง นะครับพี่น้องครับช่วงนี้มันมีข่าวดังอยู่ข่าวหนึ่งนะก็คือข่าวในเรื่อง ไอ้เนื้อหมูที่มันมาปลอมเป็นเนื้อวัวนี่แหละนะครับมันทำให้ หลายคนก็วิตกกังวลไปต่างๆนานานะครับมันก็เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงนะ แล้วก็มีการพูดคุยกัน ที่ศูนย์กลางอิสลามประเทศไทยนะครับที่ผ่านมานะครับก็ มีข้อสรุปว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงแล้วก็ระบาดอยู่ในแถวบ้านเราก็มีด้วย นะครับ แต่กระนั้นก็ตามครับอันนี้ก็อยากให้เราทั้งหลายนั้น ได้ตระหนักให้มากนะครับในการที่จะบริโภคอะไรต่างๆพวกนี้ความจริง ของฮารอมไม่ใช่แค่เนื้อหมูอย่างเดียวนะอย่างอื่นมันก็มีเหมือนกันนะ แต่ที่มันเป็นตรงนี้เพราะมันเป็นประเด็นแล้วมันเห็นชัดนะครับเราก็ช่วยกันดูนะ คนที่เป็นผู้ประกอบการค้าเนี่ยนะอย่าเห็นแก่ถูกแล้วคนบริโภคเหมือนกันอย่าเห็นแก่ของถูกนะบางทีเราเนี่ยเห็นแก่ราคาที่ถูกแต่เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราได้มานั้นนะมันมาจากไหนมาอย่างไรที่มามันเป็นอย่างไร นะของถูกนี่มันมีที่มาหลายแบบนะครับมาแบบสุจริตก็มีมาแบบทุจริตก็มีนะถ้าเรา ไปซื้อมาเพราะเห็นแก่ของถูกเนี่ยเดือดร้อนกันมาเยอะแล้ว นะครับราคาเขา100 บาทเนี่ยเอามาขายแค่50 บาทเนี่ยมันผิดปกตินะครับมันผิดปกตินะ ภาษากฎหมายเขาเรียกถ้าเป็นของที่ได้มาโดยไม่ถูกต้องเขาเรียกรับของโจรนะ รับซื้อเอาไว้แล้วไว้ในครอบครองเนี่ย มีความผิดเหมือนกันนะครับแต่นี่มันเป็นเรื่องของการบริโภคนะเราก็ต้องช่วยกันดูแลนะครับ ต้องศึกษาให้ดีก่อนนะครับ แม้ว่าบางทีเนี่ยมันมีตามีเครื่องหมายอยู่ก็จริงฮาลาลเนี่ยนะแต่เราก็ดูวินิจพิเคราะห์ดูด้วยนะครับว่าถ้าเห็นท่าไม่ดีคนขายดูแล้วไม่น่าที่จะใช่นะคนที่ทำมาหากินแล้วตรงไปตรงมาเนี่ยเราก็งดเว้นหลีกเลี่ยงซานี้นะครับก็ช่วยกันดูนิดหนึ่งนะครับตรงนี้ความจริงมันมีอีกเยอะถ้าจะพูดถึงเรื่องของฮาลาลฮารอมที่เราบริโภคเข้าไปเนี่ยนะ มันรวมถึงดอกเบี้ยด้วยที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องบางคนกลัวเหลือเกินนะเรื่องที่จะกิน หมูเนี่ยกลัวมากนะครับแต่ว่าเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยไม่ได้คิดถึงเลยนะทั้งที่เป็นของเราเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ฝากพวกเราทั้งหลายนะให้ช่วยกันดูถ้าเรารู้เบาะแสรู้ที่มานะครับก็แจ้งผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับหรือไม่รู้จะแจ้งใครถ้าในพื้นที่นี้มาบอกกับผมก็ได้นะครับตรงนี้นะครับก็จะได้ส่งต่อไปให้คนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้เข้ามาดูแลจัดการนะดีสังคมที่อยู่รวมกันเนี่ยบางทีเราไม่รู้ผมก็เชื่อว่าผู้ประกอบการค้าหลายรายเขาก็ไม่มีเจตนาหรอกนะครับแต่ด้วยกับ ราคาที่มันถูกนะต้นทุนมันถูกเขารับมาถูกก็มาขายมันอาจจะมีกำไรเยอะแต่หารู้ไหมว่านั่นน่ะมันเป็นกุศโลบายมันเป็นวิธีที่แยบยลของมิจฉาชีพที่ต้องการที่จะให้ได้รับประโยชน์มากๆนะครับเอาของที่ฮารอมเนี่ยมาปนกับของฮาลาลขายรวมกันนะอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องช่วยกันดูด้วยนะครับก็ฝากพี่น้องไว้ตรงนี้ครับ أقول هذا فاستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.